แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองแพร่ อบจ.แพร่ มอบสิ่งอุปโภคและบริโภคผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านนาแคม วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา พระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์พระสงฆ์จังหวัดแพร่ พร้อมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองแพร่ นำโดยพระครูวิบูลย์พัฒนโกศล เจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ พระเมธีวชิรธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ โรงเรียนพุทธโกศัยวิทยา นำโดยพระครูวิจิตรปริยัติยาธร ผู้อำนวยการ พระมหานพณัช เขมานันโท ประธานพระอสว.จังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดไร่หลวง อำเภอวังชิ้น พร้อมด้วยอบจ.แพร่ นำโดยนายวิติแสงสุพรรณ ประธานสภา นายวังสาคร หมั่นขีด รองประธานสภาอบจ.แพร่ นายปัญจพัฒน์ สิริกรวัฒนกุล สจ.เขต 6 อำเภอเมืองแพร่ และคณะเดินทางไปมอบสิ่งอุปโภคบริโภค แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมบ้านนาแคม ตำบลสวนเขื่อน หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 อำเภอเมืองแพร่ ณ ที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านนาคูหา หมู่ที่ 5 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ เช่น น้ำดื่ม ไข่ไก่ อาหารสำเร็จรูป มาม่า ปลากระป๋อง ในการนี้วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง มูลนิธิพระธาตุช่อแฮ นำอาหารข้าวกล่อง 100 กล่อง และน้ำดื่มไปช่วยเหลือเบื้องต้นและให้กำลังใจ ซึ่งดินสไลด์ปิดทับถนนทางหลวงหมายเลข 1024 บริเวณช่วงสันอ่างแม่แคมถูกน้ำกัดเซาะ ช่วงอ่างน้ำแม่แคมนาคูหา ดินสไลด์ และช่วงนาคูหานาแคมกิโลเมตรที่ 17 ซึ่งทางแขวงทางหลวงแพร่ได้ทำการเบี่ยงและทำป้ายแจ้งเตือนแล้ว และนำเครื่องจักรเคลียร์เส้นทางให้สัญจรได้ จะแล้วเสร็จภายในอีก 2 วันค่ะ
เราจึงใช้พื้นที่ของวัดนาแคมนี้เป็น ที่ศูนย์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ของพี่น้องในตำบลสวนเขื่อน โดยเฉพาะที่นี่คือบ้านนาแคม จากนั้นเราก็จะลงไปที่
บ้านนาครัว
บ้านนาคูหาต่อไปนะ ครับ
มอบให้นะ
ตอนนี้เอารับก่อนนะฮะเอาช่วยกันรับก่อน
นายกก็มอบ
ท่านนายก
อันนี้
ช่วยกันนะ
ผู้ใหญ่นิวัฒน์ถิ่นทิพย์ เดี๋ยวไปรับเจ้าของพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ครับ
ท่านผู้ใหญ่ทินทิพย์นะฮะ วันนี้ก็น้ำจิตน้ำใจคณะสงฆ์อำเภอเมืองแพร่นะฮะร่วมจิตร่วมใจซึ่งกันและกัน มีน้ำดื่มมี
มี
มาม่ามีปลากระป๋องมี ไข่ไก่ นะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างน้ำจิตน้ำใจนะทั้งภายในและภายนอกที่หลั่งไหลมานะเพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชน
ผู้ใหญ่มารับจากท่าน กำนันอนุพงษ์คำวาง
นะ ท่านผู้ใหญ่นิวัฒน์ถิ่นทิพย์ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาแคม
กำ นันตำบลกาญจนา
อันนี้ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรธรรมก็ยังถวายปัจจัยนะให้ขวัญกำลังกาย